สวัสดีตอนแลงค่ะ มื้อนี้ก็มาสวนมาซื้ออาหารให้ปลา กระสอบนี่ ห้าร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยแปดสิบ
อาหารปลามื้อใดขยันก็เอามาให้ค่ะ บ่ได้ให้ทุกมื้อเดะค่ะ บ่อนี้เลี้ยงปลาตะเพียน นวลจันทร์ ยี่สก แล้วก็ทับทิม เป็นบ่อใกล้นาข้าวนะคะ
ปลาในนานะคะ
เหตุผลที่เลี้ยงปลาในนาข้าว เพราะนานั่นน่ะค่ะ เป็นน้ำท่วมตลอด
ปลาในนาเด้อจ้า บ่แม่นหยังเด้อจ้า บ่แม่นปลาในไสเด้อ เอาพวกเจ้าคือใหญ่ไวแท้ เป็นตะปิ้งแล้วได้นี่พอปิ้งแล้ว อือหือ
ปลากระโดดจากบ่อนี้ไปนาข้าว ก็เลยต้องเลี้ยงปลาในนาข้าว
เป็นไงคะใหญ่พอปิ้งบ่คะ ใหญ่พอปิ้งหรือยังคะ
บ่หลายแต่ปลาเดะค่ะ กุ้งหอยปูปลานี่มาเบิดเลย พอเราสร้างธรรมชาติได้ บ่ว่าเป็นสัตว์ต่างต่างในธรรมชาตินี่มาเบิดเลยเด้อค่ะ กบก็หลายคือกันเด้อ ใช้เวลาแค่ปีครึ่งก็ได้กินแล้วนะคะ
ไม่อันนี้บ่ฮักบึ้มลงเลย เขาก็เฮ็ดแน่นหนาจบเจือเนาะ
ส่วนบ่อนี้ก็เลี้ยงปลากด ปลาบึก ปลาแขยงนา ปลาเผาะ และก็กุ้งเล็กน้อยนะคะ แต่กุ้งบ่น่าสิรอดชีวิตนะคะ เพราะว่าโดนปลาใหญ่กินเบิดแล้วล่ะ
อืมบ่นี่เลิก
นะคะ ตัวนี้บ่อนี้ก็ลึกประมาณแปดเมตร
ไปขึ้นหน่อยแต่
ปลากดก็ใหญ่ไวไวเดะค่ะ แล่นก็ไว ใหญ่ก็ไว อ่า หนองนี่ก็ประมาณ โอ๊ย บ่น่าสิฮอดปีดอกค่ะ มื้อใดขยันก็ มาให้หัวอาหารนะคะ มื้อใดขี้คร้านก็บ่ได้มา โอ๊ย อย่าว่าขี้คร้านเถอะค่ะ อีเวนต์หลาย นะ มื้อใดอีเวนต์หลายก็บ่ได้มา ก็บ่ได้ให้อาหารนะคะ แต่ว่าใหญ่ไวกะว่ามื้อนี้น่ะสิมาตกปลา ตกปลากดเนี่ย เห็นมันเป็นตากินนะ ว่าสิเอาไปป่น ท่าเบิ่งว่าสิได้จักโต
ตกปลาได้ เบ็ดผัดขาด เบ็ดขาดนะหลุดเลย เบ็ดขาด
ความตั้งใจมื้อนี้ว่าสิมาเอาปลากดไปป่น ปรากฏว่าเบ็ดมันขาดก่อน ก็เลยได้ปลากดตัวเดียว น้องชายผัดเอาปลากดตัวนี้น่ะไปให้ลุงคนสวนเลากิน สรุปแล้วนางสาวทองแท้ๆก็บ่ได้กินปลากดคือเก่า